สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 27 นะจ๊ะ 27 กรกฎาคม 64 จ้า บรรยากาศแบบว่า หลังฝนตกนะคะ ท้องฟ้าย่อมสดใสเสมอนะจ๊ะ นะ มาพบกับเบนเบิ่งแหน่ แหนแดงงามงามงามจะฟูฟูเต็มไฮ่นา ข้าวก็งามคักงามแน่นะจ๊ะ บรรยากาศก็แสนสดใสแสนดีนะคะ อากาศดีแฮง นี่ มาฟังนี่กะเบิ่งนะคะ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาเนาะจ้ะ อันนี้คืออ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ อ้อยคั้นน้ำเนาะ แล้วก็อันที่เห็นอยู่นี่กอแรกนี่ก็เป็นสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์โบราณนะคะ มีอยู่สามสี่กอนะจ๊ะอยู่นี่เนาะ ปลูกเพื่อจะเอาไว้เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มีลูกๆนะคะ บอดี้การ์ดนะคะ เนี่ย บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง